สวัสดีครับผมนิโคลัสผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์อยู่กับคนที่เป็นนาซีซัส วันนี้มาพูดถึงอีกลักษณะหนึ่งของคนที่เป็นนาซีซัสนั่นคือการเอารัดเอาเปรียบคนอื่น ตัวอย่างเช่นเวลาคนขอความช่วยเหลือจากคนอื่น พวกเขาจะแตะต้องเรื่องนี้ว่าจะทำให้คนอื่นรู้สึกลำบากใจหรือแม้ถ้าหากทำให้คนอื่นลำบากใจเขาก็จะไม่พูดเรื่องนี้ออกมาจากปากพยายามที่จะไม่เพิ่มปัญหาให้คนอื่นแต่ว่าคนที่เป็นนาซีซัสสนใจแต่ความต้องการของตัวเองเขาไม่สนใจความลำบากใจของคนอื่น ทำให้คนอื่นเสียผลประโยชน์ไหมสิ่งเหล่านี้ไม่อยู่ในความคิดของเขา ดังนั้นพวกเขาจึงใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองในโลกของคนที่เป็นนาซีซัสการมีอยู่ของคนอื่น เป็นเหมือนเครื่องมือที่มีหน้าที่แตกต่างกันไปเครื่องมือสำหรับเติมเต็มความต้องการของเขาการเอารัดเอาเปรียบส่วนมากเกิดขึ้นกับคนสุดท้ายคนก็เป็นแค่เพียงอุปกรณ์ประกอบฉากความหมายที่มีคนอยู่มีเพียงอย่างเดียวนั่นคือเป็นพนักงานตอบสนองความต้องการของเขาเนื่องจากในช่วงแรกไม่เข้าใจนิสัยของคนที่เป็นนาซีซัสคงรู้สึกสงสัยตัวตนเพราะว่าเวลาที่เขาต้องการใช้คนคงถึงจะมีคุณค่าโดยปกติแล้วเขาจะเริ่มด้วยการยกย่องคนจากนั้นให้งานที่ทำให้คนกลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรือทำให้คนเรียกร้องบางอย่างที่เป็นเรื่องยากลำบากสำหรับคนอื่นในเวลาเดียวกันข้อความของเขาที่แสดงถึงคนคือ เรื่องพวกนี้ที่เขาให้คนทาน มันง่ายมากๆถ้าคนทำไม่ได้เขาก็จะโกรธจากนั้นตั้งหนีคนในขณะที่ตั้งหนีก็ลดคุณค่าของคนให้ต่ำลงมาอีก ทำให้คนรู้สึกว่าไม่มีความสามารถและไม่มีคุณค่ามักจะทำขั้นตอนเหล่านี้ทำให้คนทำในสิ่งที่เขาขอให้คนทำอย่างแข็งขันในขณะเดียวกันก็ไม่สนใจความรู้สึกของคนเลยและเขาก็ยังต่อว่าคนทำให้คนรู้สึกละอายใจที่ไม่ได้ทำงานให้ดี หรือช่วยเหลือเขาเวลาที่เขาขอความช่วยเหลือจากคน ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มเวลาที่จะต้องการคน เวลาที่ไม่ต้องการคนใบหน้าเย็นชามา รูปแบบพฤติกรรมของพวกเขา เหล่านี้จะยังคงอยู่ ทำให้คงอยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกคงไปทำเถอะถ้าคงคิดว่าตัวเองลำบาก คงไม่ต้องทำหรอกเขาสามารถทำให้คงมีความรู้สึกอย่างหนึ่งคือคงไม่มีคุณค่าเลย จะมีผลที่ไม่ดีตามมาในตอนท้ายทำให้เขาเปิดปากและบอกให้คงทำอะไรคงจะเครียดและสะอิดสะเอียนอยากที่จะหนีไปจากเขาเรื่องที่เขาไม่อยากทำเขามักจะตั้งให้คงไปทำทุกวันเขายอมที่จะพูดคำนี้ซ้ำๆคงไปทำเรื่องนี้ได้แล้วออกปัญหาทั้งหมดตั้งให้คงสุดท้ายคนนั้นที่ทำได้ดีที่สุดก็คือเขา